หิวเหรอทำอย่างนั้นอะ ป้อนมันเนื้อใช่ไหมข้าว
โอ้โอ้
โอ้ย
เธอไปซื้อการ์ตูนให้มันเหรอ
พี่รัฐ
โอ้เจ็บ โอ้
โอ้ย <laughs> ไหนไหนทำไง
เจ็บ
เจ็บเหรอโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเมื่อกี้เนี่ยดูดิเจ๊มันพยายามลุกแต่ว่ามันลุกไม่ได้มันเจ็บ เอายังจะซ่าอีก
มันหายแล้วล่ะ
หายแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
หายแล้วเนาะ
เฮ้ย
หายนะ
เฮ้ย
หายแน่นะ ไหนไหนขอดูแผลหน่อย แผลตรงไหน เจ็บไหม เจ็บมากไหม
เจ็บไหม
ใครทำ ทำเองเปล่า
อาจารย์
ข้าวหอมทำเองใช่ไหมไหนไหนขอกล้องดูหน่อย ขอกล้องดูแผลหน่อยสิ โอ้แผลมันเป็นยังไงขอหน้าดูสิ ไหนเร็วเร็วเร็วขอกล้องดูหน่อย เออไหนไหนไหนขอดูสิ เอาเอาไหนไหนอยู่ตรงไหนชี้ก่อน ไหนตรงไหนอ่ะ โอ้ตรงนั้นเหรอเจ็บมากไหม
มาก
มากขนาดไหน ฮะ
อ้อมาก
โอ้มากเลยเหรอ
ว้าว
ว้าว
ตัวใจเหรอ
อะไรอ่ะรถ รถบู โอ้ เอา จะมาทำนะทำไมเนี่ย โอ้โอ้ ไหนแผลแผลดูแผลหน่อย มีตรงไหนบ้างอ่ะมันเจ็บตรงไหนบ้างอ่ะตรงนี้ก็เจ็บเหรอเนี่ยตรงเนี้ย
เอาไปเก็บ
ตรงนี้ก็เจ็บไหนตรงไหนอีกตรงนี้ก็เจ็บใช่ไหม เอ๊ะตรงนี้อ่ะตรงนี้เจ็บไหม
อืม
เอาเอาแล้วตรงไหนอีกอะขอดูหน่อยสิ โอ้ตรงนี้ก็เจ็บเหรอเนี่ยโอ้ตรงนี้เจ็บสุด
เอาเจ็บเจ็บ
เจ็บสุดอ่ะเป่าเป่าดูสิเป่าแผลดูสิ เว้ยเป่ารถทำไมล่ะรถไม่ได้เจ็บอ่ะเป่านี่ดิเป่านี่
หาย
หายแล้ว หายแล้วใช่ไหม หายยัง เป่ารถทำไมรถมันไม่ได้เจ็บ
เจ็บไหม
นี่เป่าตรงนี้ดิ
อาบน้ำ อาบหน้าบ้านไหมล่ะ
เออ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 อย่าไปจับของเขา
ไปอาบน้ำมันเน่า
เอ้ยแผลเน่าแล้วเนี่ยหนอนเจาะ รู้จักนอนไหม
โอ้ย
อุ้ยเนี่ยนอนเจาะหรือเปล่าเนี่ย
จะ
เจาะแล้วเนี่ยนอนอ่ะ มันชุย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 เข้าไปเลยเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะเด
จุ๊จุ๊
รู้เรื่องหรือเปล่า ฮะ ไม่รู้เรื่องอะไร อ่ะยิ้มก่อนเดี๋ยวจะปิดละยิ้มก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เก่งๆเลยอ่ะบ๊ายบายสองมือ บ๊ายบายสองมือทำไง บ๊ายบายสองมือเร็วสองมือก่อน โอ้โอ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย